สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่วัฒนานะครับ กับเพื่อนของคุณแม่นะครับที่ท่านเมตตานะครับ ป้อนผลไม้นะครับให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตทำเป็นคลิปนะครับ ให้นะครับให้กับ คุณแม่นะครับ สำหรับกล้วยนะครับที่วางอยู่ตรงนี้นะครับก็เตรียมไว้นะครับป้อนให้กับป้อนให้พ่อใหญ่ทองคูณนะครับสี่สิบวีนะครับก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่วาสนานะครับกับ เพื่อนนะครับของคุณแม่นะครับ ผมเดี๋ยวจะป้อนให้เลยนะครับป้อนกล้วยนะครับสี่สิบวีนี้นะครับก็จะได้ทานนะครับช้างสามเชือกด้วยกันนะครับ ครับกราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณแม่วาสนานะครับมากๆนะครับแล้วก็เพื่อนนะครับอของคุณแม่นะครับก็ขอให้คุณแม่นะครับคุณแม่วาสนานะครับแล้วก็เพื่อนของคุณแม่นะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งอื่นสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับครับขอบพระคุณนะครับ ครับสองนะครับ สี่ หก แปด เก้า สิบ ห้า ครับสิบแล้วนะครับสิบ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ หก แปด สิบครับสามสิบนะครับสามสิบแล้วนะครับ ครับสามสิบนะครับอีกสิบนะครับอีกสิบหวีนี้ก็จะป้อนให้กับน้องโบนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบนะครับ ครับ อ่า สี่สิบนะครับสี่สิบหวีนะครับก็ได้นำใส่ ในเข่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อ่าสามสิบหวีนะครับก็จะให้แม่พูนกับพ่อใหญ่นะครับได้กินได้ทานตรงนี้นะครับอ่าอีกสิบหวีนี้นะครับนี่นะครับก็จะนำไปให้กับน้องโบนะครับซึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ ครับนี่ก็น้องโบนะครับน้องโดน้องโบสวัสดีหน่อยแล้วสวัสดีจ้าแล้ว ได้สวย ครับนะครับอีกสิบหวีนี้ก็จะให้น้องโบนะครับ เอา ครับก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับขอบพระคุณนะครับคุณแม่วัฒนานะครับที่ท่าน เมตตานะครับป้อนผลไม้นะครับ ให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับในวันนี้นะครับก็จะได้สมทบคะแนนนะครับซื้ออุปกรณ์สร้างบ้านนะครับ นี่ก็คือน้องโบนะครับน้องโบนะครับสาวสวยนะครับประจำบ้านพ่อใหญ่ทองคูณนะครับอีกเชือกหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ คุณแม่วาสนามากๆนะครับและก็เพื่อนของคุณแม่ด้วยนะครับ ปกตินะครับก็จะทำกันไลฟ์ป้อนนะครับแต่เนื่องจากวันนี้นะครับ ดูจากอาการพ่อใหญ่นะครับเกรงว่าจะเป็นท้องอืดนะครับก็เลยขออนุญาตทำเป็นคลิปนะครับก็จะได้ ติดต่อนะครับทางรถนะครับก็จะนำพ่อใหญ่ไปรักษาก่อนนะครับไปโรงพยาบาลนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่นะครับใกล้ๆนะครับอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พ่อใหญ่ก็อยู่กับแม่ปูนตรงนี้นะครับ ครับสำหรับ หลังจากนี้นะครับก็จะได้ติดต่อนะครับติดต่อ ทางโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าได้ติดต่อไปแล้วนะครับ ซึ่ง อาจจะโดนช่วงพักเที่ยงนะครับ ก็เลยนะครับเดี๋ยวหลังจาก จบคลิปนี้นะครับก็จะได้ติดต่อทางโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งนะครับถ้ายังไงนะครับก็จะได้ประสานทางรถนะครับ เพื่อที่จะนำพ่อใหญ่นะครับไปรักษานะครับเพราะว่าการท้องอืดนะครับอาจจะร้ายแรงนะครับอาจจะร้ายแรงนะครับเพราะว่า ท้องอืดนะครับก็ ร้ายแรงนะครับร้ายแรงเป็นโรคที่ร้ายแรงกับช้างด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณแม่วาสนาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านเมตตานะครับ ป้อนผลไม้นะครับให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะเพื่อสมทบคะแนนสร้างบ้านสร้างโรงเรือนนะครับครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ